ติบุคคลนั้นจะต้องจ่ายให้กับรัฐนี่นะฮะก็ทั้งหมดนี้นะครับอาจารย์สมบัติบอกว่าจะรวบรวมแล้วก็ส่งให้กับรัฐบาลถ้าเห็นชอบก็สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เพื่อจัดตั้งสสรขึ้นมายกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ได้แต่ถ้าไม่เห็นชอบก็ตกไป นะครับเอาละครับชมกีฬากับคุณสาธิตต่อเลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณธีระคุณวราพรสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับ
ครับผมพรุ่งนี้นะครับฝากบอกแฟนๆที่จะเดินทางไปดูศึกแดงเดือดลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันอาทิตย์ที่ หก มีนาคม เดินทางวันที่ สาม กลับวันที่ แปด มีนาคมไปพร้อมกับคุณธีระและผมนะครับพรุ่งนี้ถ้าหากใครต้องการที่จะไปพร้อมกับบริษัท
ครับ
World Planet ต้องสมัครแล้วนะครับภายในวันพรุ่งนี้จะเปิดรับสมัครเป็นวันสุดท้ายนะครับเพราะว่าเพื่อที่ทุกๆคนจะได้ไปทำวีซ่าได้ทันคือวีซ่าต้องไปทำในวันจันทร์หน้าแล้วนะครับแต่ถ้าใครมีวีซ่าเข้าอังกฤษอยู่แล้วสมัครหลังจากนี้ยังไม่เป็นไร
ครับ ครับ อ่าเบอร์โทรศัพท์หน้าจอนะครับศูนย์
นะครับ
แปด สี่ ห้า สี่ ห้า ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่งแล้วก็ห้า สอง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สามนะฮะ
ครับ อ่ะคราวนี้มาดูเรื่องของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับเมื่อคืนมีเตะสองคู่แรกของรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกกันไปแล้วนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับทีมไก่เดือยทองของอังกฤษทำได้เยี่ยมทีเดียวครับบุกไปชนะปีศาจแดงดำเอซีมิลานถึงซานซิโร่ใน เมืองมิลานอิตาลี เกมนี้ ประตูชัยของสเปอร์ได้จากการสวนกลับเร็วนี่ครับอารอนเลนนอนรับบอลมาแล้วก็ลากจี้เข้า